โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย จะมาสปอยอนิเมะเรื่องปรมาจารย์การต่อสู้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 289 ถึง EP ที่ 290 นะครับผมก็เป็นตอนล่าสุดแล้วนะครับสำหรับ EP หน้าก็มาอาทิตย์หน้าละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็เชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลย หลังจากที่พระเอกได้เปิดรูปแบบพลัง7ชั้นขึ้นมาได้ มันก็ทำให้เราทั้งโซก็ต่างพากันตกใจมากก็ไม่คิดเลยว่าพวกเขานั้นจะได้มาเจอกับรูปแบบอันทรงพลังขนาดนี้นะครับมันก็เป็นรูปแบบในตำนานแม้กระทั่งพวกเขาเองก็ยังไม่สามารถทำมันขึ้นมาได้เลยแม้แต่น้อยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไรนายน้อยของพวกเขาสามารถสร้างรูปแบบนี้ขึ้นมาได้แถมเมื่อพระเอกได้ตรวจสอบร่างกายของท่านโสหลิวไทแล้ว ตัวเขานั้นก็พอที่จะมีทางช่วยเหลือนะครับซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นออกเป็น2ทางนะครับวิธีแรกก็คือให้ท่านโสหลิวไทรักษาโดยการกินยาเม็ดระดับ7เข้าไปนะครับก็จะเป็นยาฟื้นฟูพลังฉีและก็ยาลดความเจ็บปวดนั่นเองถ้าเกิดว่ากินยานี้เข้าไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็คงจะสามารถกลับกลายและก็หายกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนแต่วิธีนี้มันก็จะมีแบบว่าใช้ระยะเวลานานเช่นกันนะครับรวมถึงทรัพยากรวัตถุดิบอะไรต่างๆในการปรุงยาระดับ7นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหามาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีนี้นะครับมันก็อาจจะเห็นผลได้แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานานนั่นเองนะครับส่วนวิธีที่2ก็คือให้ท่านโซริวไทนั้นบรรลุไปถึงพลังระดับกษัตริย์นะครับก็จะบรรลุไปถึงสายเรือนระดับ7อีกด้วยและวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ง่ายเช่นกันแต่ทว่ามันก็จะต้องแลกกับมาการที่จะต้องเสี่ยงอันตรายอาจจะถึงแบบขั้นความเป็นความตายเลยก็ว่าได้นะครับและหนึ่งโดยในการปรุงยาระดับ7นั้นมันจะต้องมีวัตถุดิบทรัพยากรมากมายนะครับการที่พวกเขาจะหาวัตถุดิบและก็ทรัพยากรมากมายมานั้นก็จะไม่สามารถทำมันได้นะครับตัวท่านโอโซลิวส่วนลุยเองก็คือองค์จักรพรรดินั่นแหละครับผมตัวเขานั้นก็คิดว่าการใช้วิธีที่2ของพระเอกนั้นก็คงจะเป็นเรื่องดีที่สุดแล้วนะครับโดยพระเอกก็ไม่ได้บอกแผนการอะไรใครไปมากนะครับบอกเพียงแค่เหล่าท่านอุโสและก็องค์จักรพรรดินั้นเชื่อในสิ่งที่เขาทำก็พอและก็ทำตามสิ่งที่เขาบอกห้ามขัดแย้งแต่อย่างใดนะครับเพราะถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปเพียงแค่เล็กน้อยมันก็จะทำให้การเลื่อนระดับพลังของท่านอุโสหลิวไทนั้นมันก็จะไม่สามารถทำมันสำเร็จได้นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เขียนวัตถุดิบปรุงยาอะไรต่างๆให้แก่องค์จักรพรรดิไปนะครับเพื่อไปหาวัตถุดิบตามที่เขานั้นต้องการมาปรุงยาระดับ7ขึ้น1เม็ดนะครับก็ไม่รู้ว่ายานี้มันคือยาอะไรนะครับแต่เนื่องที่มันเป็นคำสั่งของพระเอกแล้วตัวท่านองค์จักรพรรดิเองจึงได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกในที่สุดนะครับก็ได้นำเอาวัตถุดิบมากมายที่พระเอกนั้นต้องการมาให้จนครบแล้วนะครับและหลังจากวัตถุดิบอะไรต่างๆครบแล้วพระเอกก็ได้เริ่มปรุงยาในทันทีนะครับซึ่งยานี้มันก็เป็นยาเม็ดระดับ7นะครับกลิ่นของมันเรียกได้เลยว่าแรงมากนะครับจนเหล่าท่านอุโสทุกๆคนที่ได้กลิ่นนี้ก็ต่างพากันมึนงงมึนหัวกันไปเลยนะครับก็ทำให้พวกเขาเองก็คิดว่ายานี้มันอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะครับตัวท่านอุโสหลิวไทก็แทบที่จะไม่อยากกินมันเลยทีเดียวนะครับก็กลัวว่าพระเอกนั้นจะเป็นหนอนบ่อนไส้และก็มาที่นี่เพื่อจัดการเขานั่นเองนะครับความคิดของเขาก็แยกออกมาอีกฝั่งเช่นกันนะครับแต่เนื่องด้วยที่ท่านโซหลิวไทไม่ยอมกินยาเม็ดนี้เข้าไป พระเอกจึงได้ใช้กำลังในการต่อสู้นะครับได้ทำการมัดตัวท่านโซหลิวไทเอาไว้และก็กอกยาเม็ดลงปากไปเลยนะครับจึงทำให้ท่านโซหลิวไทหลังจากที่ได้กินยาเม็ดระดับ7ของพระเอกเข้าไปตัวเขานั้นก็รอรุมทรมานเจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างมากนะครับแทบที่จะไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไปแล้วแต่มันก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับพระเอกนั้นก็ได้ทำการซัดท่านโซหลิวไทแบบรัวๆโดยที่ไม่ยั้งมือเลยก็ว่าได้แถมก็ยังให้สั่งให้เราท่านโซนั้นนะครับทำการโจมตีท่านโซหลิวไทไปแบบรัวๆจนกว่าท่านโซหลิวไทเองจะตายไปเลยนะครับคือแปลว่าพระเอกโหดจัดในตอนนี้ส่วนทางฝั่งของเหล่าท่านโซพวกเขาก็ไม่ได้ขัดคำสั่งของพระเอกแต่อย่างใดนะครับได้ทำการรวมพลังกันในการเข้าโจมตีท่านโซหลิวไทแบบรัวๆนะครับเละเทะสะบักสะบอมกันเลยก็ว่าได้ถึงแม้ท่านโซหลิวซวนลุยหรือว่าองค์จักรพรรดิเองจะไม่พอใจในการกระทำของพระเอกในครั้งนี้และก็อยากที่จะไปหยุดท่านโซทั้ง3เอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ท่านโซหลิวไทหายกลับมาเป็นปกติให้จงได้ก็คงทำตามที่เขาสั่งเท่านั้นนะครับอีกไม่นานก็จะสามารถทำสำเร็จได้แน่นอนและหลังจากที่ท่านโซหลิวไทถูกโจมตีเข้ามาแบบรัวไม่ยั้งนะครับปางตายแล้วในตอนนี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกแค้นเป็นอย่างมากและก็จะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะตัวเขานั้นคิดว่าพระเอกเป็นคนทรยศถูกสั่งมาจากตระกูลเล้งและก็นิกายกุยเซียนเพื่อมาจัดการเขานั่นเองนะครับเขานั้นจึงได้ทำการระเบิดพลังออกมาเรียกได้เลยว่าท่านโซหลิวไทในตอนนี้บรรลุพลังไปถึงระดับกษัตริย์แล้วนะครับก่อนที่จะพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปซึ่งพระเอกก็ยังดีที่สามารถนำเกราะป้องกันของเขาที่ได้มาก่อนหน้านี้นะครับป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ทันพอดีนะครับก่อนที่พระเอกนั้นจะได้พูดบอกกับท่านโซหลิวไทว่าเรียบร้อยแล้วการรักษาของข้าสำเร็จแล้วร่างกายของท่านกลับมาเป็นปกติและก็ยังสามารถเลื่อนระดับพลังไปถึงระดับกษัตริย์ได้แล้วนะครับจึงทำให้ท่านโซหลิวไทก่อนหน้านี้ที่แบบว่าโมโหพระเอกจนแทบจะฟิวขาดอยากที่จะฆ่าพระเอกไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องหยุดการโจมตีลงไปนะครับและก็ได้กล่าวขอโทษกล่าวขอบคุณพระเอกที่ในตอนนี้นะครับพระเอกสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของเขาหายกลับกลายมาเป็นปกติแล้วนะครับความแข็งแกร่งหรือว่าระดับพลังก็ยังเลื่อนไปถึงระดับกษัตริย์แล้วอีกด้วยนะครับโดยพระเอกก็ได้บอกแกกับทุกคนไปนะครับว่าที่จริงแล้วการรักษาของเขามันค่อนข้างที่จะโหดไปหน่อยนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ช่วง 20 ปีที่แล้วท่านอุโซหลิวไทพยายามที่เลื่อนระดับไปถึงระดับกษัตริย์นั่นเองนะครับแต่ทว่าตัวเขานั้นก็ใช้การฝึกที่แบบว่าโหดเหี้ยมเกินไปเป็นการฝึกพลังแห่งความชั่วร้ายนะครับเป็นพลังแห่งความโกรธนั่นเองจึงทำให้การเลื่อนระดับในครั้งนั้นมันเกิดข้อผิดพลาดนะครับจึงทำให้พลังของเขาก็เลยได้ถูกระงับเอาไว้ทะเลวิญญาณในร่างกายก็ถูกทำลายไปเรื่อยๆแล้วอีกด้วยในตอนนี้นะครับพระเอกก็เลยใช้แบบว่าเทคนิคแห่งความเป็นความตายเพราะถ้าเกิดว่าท่านโซหลิวไทเข้าไปในจุดที่แบบว่ากำลังจะตายอีกครั้งเขานั้นก็จะสามารถปลดผนึกพลังนี้ขึ้นมาได้ใหม่นั่นเองนะครับและในตอนนี้ก็สามารถทำสำเร็จจนได้จึงทำให้เหล่าท่านโซ รวมถึงองค์จักรพรรดิและก็ท่านโซหลิวไทยนะครับก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมาก และก็อึ้งเลยนะครับไม่คิดเลยว่านายน้อยของพวกเขาจะเก่งและก็ฉลาดขนาดนี้นะครับแต่ทว่าก็จบเป็น EP นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP หน้าอาทิตย์หน้าก็มากันใหม่ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าตอนจริงมันก็ไม่ได้ยาวนะครับทุกคนก็เลยจะสั้นไปหน่อยนะครับก็รอรับชมกันใหม่ละกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ